สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเคมีวันละนิดวันนี้ อี พี ที่ สี่สิบเจ็ด แล้วนะคะ เกือบจะ ห้าสิบ แล้วนะ วันนี้จะมา ดูเรื่องการทดสอบสารนะคะ เราลองดูโจทย์พร้อมกันนะ โจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ที่ดีมากและค่อนข้างยากเลยนะ น้องจะต้องแม่น กับ สมบัติของสารต่างๆ ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ โจทย์บอกว่าครูนำบีกเกอร์ที่มีสารละลายไม่มีสีนะคะ เข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์ ปริมาตร หนึ่งร้อย มา สาม บีกเกอร์ โดยติดฉลาก หนึ่ง สอง สาม แล้วให้นักเรียนเนี่ยแบ่งสารมาทดสอบ ก็คือจะเป็นสารละลายที่หนึ่ง สารละลายที่สอง และสารละลายที่สามนะคะ สารละลายที่หนึ่งนะ แล้วก็สอง แล้วก็สาม ขั้นแรกเลย เดี๋ยวเขาจะทดสอบโดยการหยดแมกนีเซียมไนเตรต ผลปรากฏว่าสารละลายที่สองนะคะ เกิดตะกอนสีขาว เราเช็คจากตรงนี้ก่อนไหม ตัวอื่นเขาไม่เกิดตะกอนนะ แต่ข้อสองเนี่ย สารละลายที่สองเนี่ย มันเกิดตะกอนสีขาว ซึ่งตัวที่จะเกิดตะกอนกับสารละลายนี้ได้ คงไม่ได้เกิดจากไนเตรตแน่นอน ถูกไหม เพราะว่าไนเตรตเนี่ย เขาละลายเสมอไม่มีข้อยกเว้นด้วย ตัวที่จะเกิดตะกอนต้องเกิดกับแมกนีเซียม และแมกนีเซียมนะคะ จะเกิดตะกอนกับ คาร์บอเนต ซัลเฟต ฟอสเฟต นะคะ อ๋อ ซัลเฟตไม่เกิดด้วย ซัลเฟตเป็นข้อยกเว้นนะคะ จะเกิดกับคาร์บอเนต ฟอสเฟต นะคะ พี โอ สี่ สามลบ แล้วก็ไฮโดรเจน ฟอสเฟต นะคะ สามตัวนี้เราลองมาเช็ค choice กัน ข้อแรกเขาบอกว่าสารละลายที่สองคือโซเดียมคลอไรด์ ไม่ใช่แน่นอน เพราะ เอ็ม จี ซี แอล สอง เนี่ยละลายน้ำและละลายได้ดีด้วยนะ โซเดียมซัลเฟตได้ไหม ไม่ได้ เพราะแมกนีเซียมซัลเฟตละลายน้ำได้นะคะ สองข้อนี้ไม่เอานะ เพราะฉะนั้นพี่นิ้งจะขออนุญาตตัดข้อหนึ่ง ข้อสองทิ้งก่อนเลย ตัวนี้นะคะ ถ้าน้องไม่รู้ว่าเขาเป็นตะกอนไหม ข้ามไปก่อนก็ได้ เพราะว่าที่เราเคยเรียนมามันไม่มีตัวนี้อยู่ ถูกปะอ่ะ คาร์บอเนตเกิดได้ไหม ตัวนี้เกิดได้ คาร์บอเนตตัวนี้เกิดได้นะคะ แสดงว่าข้อที่เป็นไปได้ตอนนี้เป็นได้ทั้งคอควายงองูและจอจานนะคะ คราวนี้เราลองไปดู แต่เขาบอกว่าสารละลายที่หนึ่งกับสามนะลูก จะต้องไม่เกิดตะกอน ไม่เกิดตะกอน ถูกไหม เพราะฉะนั้นสารละลายที่หนึ่งกับสามเนี่ย จะเป็นสามตัวนี้ไม่ได้ ถูกไหมคะ จะเป็นสามตัวนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้อที่ผิดอีกข้อหนึ่งก็คือข้อสี่ เพราะว่าแมกนีเซียมไฮโดรเจนฟอสเฟตตัวนี้นะคะ มันคือตะกอนนะคะ เราจะไม่สามารถเติมตัวนี้ได้ เพราะสารละลายที่หนึ่งห้ามเกิดตะกอนนะ และตัวนี้ก็เหมือนกันผิดถูกไหม เพราะ เอ็ม จี เอส โอ สี่ เนี่ย มันไม่เกิดตะกอน อ๋อ เดี๋ยวนะ อ๋อ ตัวนี้ถูกแล้ว เพราะเขาบอกไม่เกิดตะกอน ตัวนี้ได้ แต่ว่าตัวนี้มันผิด เพราะฉะนั้นพี่ขอตัดเพิ่มอีกข้อนึงก็คือข้อสี่นะคะ ข้อสี่ผิด นะ แต่ว่าตัวนี้และตัวนี้ยังได้อยู่ ส่วนอีกข้อหนึ่งที่พี่สามารถตัดได้เลยก็คือข้อ สาม เพราะอะไร เอ็ม จี เอ็ม จี ซี โอ สาม มันคือตะกอนถูกไหมลูก แต่เขาบอกว่าอันที่สามเนี่ยต้องไม่เกิดตะกอน เพราะฉะนั้นสารละลายที่สามเติมแมกนีเซียมลงไปแล้วมันเกิดตะกอนตรงนี้ก็เลยผิดอีกข้อหนึ่งนะคะ ห้ามเกิดตะกอนนะ เป็นตัวนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราตอบข้อห้าได้เลยนะคะ เราตอบข้อห้าได้เลย อันไหนลองเช็คตัวอื่นๆซิว่าถูกไหม อย่างข้อสองเนี่ยเขาหยดแบเรียมไนเตรตลงไป สารละลายที่หนึ่งไม่เกิดตะกอน ถ้ามันเป็นข้อห้าจริงๆ อ่า แบเรียมไม่เกิดตะกอน เพราะเดี๋ยวตัวนี้จะได้แบเรียมคลอไรด์ละลายน้ำได้นะคะ คราวนี้หยดแบเรียมไนเตรตลงสารลงสารละลายที่สองแล้วเกิดตะกอนขาวถูกต้องเลย เพราะเดี๋ยวเขาจะเกิดเป็นแบเรียมคาร์บอเนตนั่นเอง และหยดแบเรียมไนเตรตลงไปในสารละลายที่สามเกิดตะกอนขาวเช่นกันถูกต้องเลย เพราะเขาจะเกิดเป็นแบเรียมซัลเฟตตัวนี้ตกตะกอนได้นะคะ ถัดมานะ สารละลายที่สามอ่ะสารละลายถัดมาก็คือเราจะหยดกรดไนตริกลงไปนะคะ หยดกรดไนตริกนะ อันแรกเขาบอกว่าไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงถูกต้องเลย หยดกรดไนตริกลงไป เราจะได้เป็น เอช เอ็น โอ สาม บวกกับ เอ็น เอ ซี แอล เท่ากับ เอ็น เอ เอ็น โอ สาม บวกกับ เอช ซี แอล โอเค ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง ก็คือไม่เกิดตะกอนใดๆ อันที่สองเกิดแก๊ส ก็คือตัวเนี้ยหยด เอช เอ็น โอ สาม บวกกับ เอ็น เอ สอง ซี โอ สาม เราจะได้เป็นโซเดียมไนเตรต บวกกับ เอช ทู โอ บวกกับ ซี โอ ทู เกิดแก๊สจริงๆด้วยนะคะ เกิดแก๊สตามนี้เลย และอันที่สามไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง เอช เอ็น โอ สาม นะคะ บวกกับโซเดียมซัลเฟต เดี๋ยวเราจะได้เป็น เอช สอง เอส โอ สี่ บวกกับโซเดียมไนเตรต ก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นข้อจอจานตรงกับทุกข้อเลยนะคะ ถูกต้องนั่นเอง โอเคนะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นการทดสอบสารนะ ถ้าสมมติว่าเราทวนเรื่องการละลายน้ำการตกตะกอนมาดีๆ ข้อนี้ง่ายมากๆนะคะ โอเค อี พี หน้ายังอยู่ในหัวข้อนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย